เจอกันอีกแล้วกับตนนคนปั้นข้าว วันนี้เราจะไป หาดูจักรยานให้น้องจันเจ้ากัน เนี่ยร้านจักรยาน อ่ะไปพี่เครป ไปดูจักรยานให้น้องปะ ไปดูจักรยาน น้องจันเจ้าดีกว่า ไหนอะ มาแล้วมาที่ร้านจักรยาน ร้านนี้เป็นร้านประจำของตนนเองพ่อเคยซื้อจักรยานให้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ชื่อว่าร้าน อะไรไม่รู้อะ เนี่ยจักรยานเพียบเลย จักรยานเพียบเลย จักรยาน อ่ะไปดูกัน หาดูจักรยานให้น้องจันเจ้าดีกว่า แบบไหนดีว่าอ่ะไปดูดิ
อ่ะเดี๋ยวสิคะลูก
ไหนเจ้าอันนี้นะ
อ่ะ อันนี้พันเท่าไหร่
ถ้าตัวนี้พันสามร้อยค่ะ
พันสามร้อย
เหมือนกันกับไอ้ตัวนั้น
ถ้าตัวนี้พันห้าร้อยค่ะ
ต่างกันตรง
ต่างกันตรงเหล็กค่ะ
ตรงเหล็ก
พันห้ารุ่นพันห้ามีสีชมพูเหรอ
มีมีมีค่ะตัวเองค่ะมีสีชมพูสี
ไอ้ตัวนี้พันห้าตัวนี้สวยดี
เนาะเอาเป็นเหล็กเนาะ
เออตัวพันห้าสวยดี
ลูกสวย
เราจะพังหมดแล้ว
สีม่วงอะ
ม่วงก็มีค่ะเดี๋ยวพี่เอาม่วงให้ดู
พ่อพ่อชอบสีไหนน้องชอบสีไหน อันนี้เราไม่เอาหรอกค่ะลูกเราเอาพันห้าดีกว่าแม่ว่านะ
จันเจ้าชอบสีอะไรเอ่ย
ตัวนี้สีจะสวย
เออไอตัวนี้พันห้าใช่ไหม
ค่ะ
สีม่วงสวยว่ะเจ้า
พ่อเอาสีอะไร
สีนี้สวยเพราะว่า
อุ้ยม่วงเหมือนรองเท้าเลย เวลาปั่นไปก็ออกไปนะ
มีไฟด้วยนะ
อืม
แต่หนูต้องออกแรงปั่นหน่อย
หนูลองสิลูก
ร้านนี้อยู่ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็ก
สามสิบสี่สิบปีแล้วมั้ง
ตั้งแต่ผมมาซื้อ พ่อซื้อให้จักรยานที่เนี่ยประจำ
อ่ะ มาลองสิอ่ะ
อ่าลองปั่นเลยค่ะลูก
เอ๊ะตัวเอง
เอาคันนี้แหละมั้งสีม่วงเนี่ยสวยดีแล้ว
เอาสีม่วงเหรอ
ใช่ สวยไหม
สีม่วงมันจืดไปเนาะ
ใช่เอาสีม่วงเนี่ยเจ้าดูดิ เฮ้ยสบายไหมชอบไหมปะเอาคันนี้แหละ
เอานี้แหละเนาะ ไปขึ้นรถเลย
อ่าพี่เห็นเอารถมาพี่ก็คิดว่าจะเอามาซ่อม
เปล่า
ไปรับพี่เข้ามาจากโรงเรียนพี่เขาปั่นจักรยานไปโรงเรียน
อ๋อ อ๋อมาเดี๋ยวเติมลมกันนะคะ
เติมลมก่อน ได้จักรยานแล
อันนี้รถรถอะไรได้อีก้ไหม
ว
รถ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 อ่าน
รถได้แต่เบาะเหรอ
เพียบเลยครับข้างในนี้ร้านจักรยาน
อันนี้อันนี้ลงลงเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวพาดู
พอลงได้อยู่นะ
ยอดรีวิว มาชอบคันไหนมีเยอะแยะ
เอาเปีย เปียเปีย
ก็เด็กพ่อก็พาตนนมาซื้อที่เนี่ยร้าน ที่จังหวัดที่เมืองเนี่ยจังหวัดสุรินทร์ สวย ครับ สวยสวยสวยนี่ชื่อร้าน แม่ โอ้ยเยอะ จักรยาน ว่า
พี่หน่อยดิ
อะไร
มันมีสเก็ตบอร์ดอยู่กีฬาสยามนะพี่ซื้อให้พี่แคป
ที่ไหน
เขาจะบอกทางอ่ะ
พี่รู้จักไอสถานีรถไฟไหมคะ
รู้จักครับ
อยู่ตรงอ่าถ้าไปทางนี้ก็อยู่ประมาณ
เดี๋ยวเอาจักรยานก่อนเอาตังค์จ่ายจักรยาน
ประมาณตรงไหนต้องออกไปประมาณอีกประมาณห้าร้อยเมตร
ไอไอข้ามฝั่งยัง
ไม่ต้องข้ามเนี่ยพี่อยู่ฝั่งเนี้ยอยู่ฝั่งอะไรนะฝั่งขวามืออ่ะ
สถานีสถานีรถไฟเหรอ
ค่ะ
เอาสีม่วง
ชื่อร้านอะไรนะ
กีฬาสยามจ้ะ
ยีราฟ
กีฬาสยาม
อ๋อกีฬาสยาม
เดี๋ยวสิลูกเอารถก่อน
ไป
น่าจะสุดได้แล้วตัวเอง
ไปจันเจ้าไปกลับบ้านได้จักรยานแล้ว
ที่อยู่ เองเนี่ยจ้ะ
ไป
กีฬาสยามนะจ๊ะ
ครับ เอาขึ้นรถเลย
พันห้าบอกค่ะพันสี่ห้าสิบละกัน
ตอนนี้ก็ได้จักรยานเป็นที่เรียบร้อยเอาขึ้นรถเลยดีกว่าใส่ได้ไหม
โอเคโอเค
ฝั่งนู้นก็ได้พี่ เรียบร้อย
อ่าลองนะ
ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า